ขอไปดูเหตุการณ์สระบุรีหน่อยนะฮะเปิดภาพคลิปก่อนก็แล้วกันที่น่าสงสารเลยเห็นบอกว่าคนเจ็บเนี่ยก็คือน้องผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
กำลังนั่งร้องไห้แล้วก็เลือดเต็มปากเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะโดยเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยน้องที่บาดเจ็บเนี่ยเห็นบอกชื่อว่าน้องสอนสวรรค์ตัวน้องเองเนี่ย
อืม ค่ะ
บอกว่าถูกสามีน่าจะติดยาด้วยทำร้ายน้องลองดูคลิปน้องหน่อยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ ใช่
เช็ดออกเนี่ยเลือดนะ ขา ปากอะน่ะ
ครับที่ต้องเบลอหน้าไว้จริงปากเขาเต็มไปด้วยเลือดนะฮะและประเด็นก็คือถามสอนสวรรค์ว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นสอนสวรรค์เนี่ยเล่าให้ฟังสอนสวรรค์อายุ30นะครับผู้ชมฮะมีสามีชื่อว่าทรงฤทธิ์อายุ37ปีแล้วสอนสวรรค์ส่งคลิปมาให้ดูว่าสามีเนี่ยบุกเข้ามาในร้านอาหารในพื้นที่สระบุรีในช่วงคืนวันที่30เมษาเป็นคลิปที่น่าสลดใจเมื่อน้องสอนสวรรค์นั่งอยู่กับพื้นร้องไห้และจะพบว่าใบหน้าและก็ปากของน้องถูกผัวตบอย่างแรงจนกระทั่งถ้าภาษาชาวบ้านเรียกว่าเลือดกบปากเนี่ยนะฮะแล้วก็เอากระดาษทิชชู่เนี่ยเช็ดเลือดนี่คือคลิปที่1ขวามือที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะแล้วความโหดของสามีที่บอกว่าน่าจะติดยา18 พฤษภาเปิดภาพถัดมาคลิปค้างเอาไว้นะฮะ
เช็ดออกเนี่ยเลือดนะ ขา
เปิดภาพนิ่งแชทรูปปืนขึ้นมาต่อเนื่องกันเลยกับคลิปนี้ ปรากฏว่าสอนสวรรค์ส่งภาพนิ่งอาวุธปืนฮะนี่ น้องบอกว่าผัวเก่าส่งแชทรูปปืนมาขู่โดยหน้าแรกส่งรูปปืนมาและหน้าที่สองยังพิมพ์ข้อความว่าโอเคมึงมาทุกตัวเลยพวกมึงได้เจอกันมึงอย่าหนีนะอยู่หน้าร้าน
เช็ดออกเนี่ยเลือดนะ
กูซัดหมด นี่ฮะอันนี้คือแชทพร้อมกับรูปปืน
ขา
ค่ะ
หน้าที่3ยังมีอีกบอกให้น้องสอนสวรรค์ระวังตัวบอกมึงออกข้างนอกเมื่อไหร่มึงระวังตัวไว้ให้ดีนะสอนสวรรค์
ปากอะน่ะ
และหน้าที่4บอกตอนกู ไม่เกิน2นาทีมึงเจอกูแน่ นี่ฮะ แล้วเข้าใจว่าบุกมาตบเลย
อืม
หลังจากที่วันนี้สอนสวรรค์ส่งคลิปมาให้เรา
เช็ดออกเนี่ยเลือดนะ
คุณผู้ชมครับเราไปตามหาสอนสวรรค์เลยบอกสอนสวรรค์มันเกิดอะไรทำไมหนูโดนตบขนาดนี้สอนสวรรค์เปิดใจกับเรามาว่าหนูใช้ชีวิตอยู่กับไอ้ผัวคนนี้เนี่ยนะฮะซึ่งชื่อว่านายทรงฤทธิ์นี่ฮะหนูทนไม่ไหวพี่อยู่กันมา12ปีมันทำร้ายหนูจนกระทั่งสุดท้ายหนูต้องหอบผ้าหอมผ่อนหนีเพราะหลังๆผัวหนูมาเล่นยาบ้าอย่างหนักแล้วมันก็ตบตีหนูหนูก็เลยต้องย้ายออกจากบ้านถูกไหมฮะ
ค่ะ
ไปเปิดร้านอาหารอยู่ที่สระบุรีหนูก็ไม่คิดว่าวันดีคืนดีสามีหนูมันตามมากระทืบ แล้วมันขืนใจน้องนะฮะ
อืม
หลังจากที่น้องเลิกกับมันแล้ว
ค่ะ
วันนี้เราไปถามสอนสวรรค์กับคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเพราะวันนั้นเนี่ยที่สอนสวรรค์โดนทำร้ายเนี่ยเห็นบอกว่าน้องโดนกระทืบแล้วมีคนมาช่วยถูกไหมสอนสวรรค์ก็เล่าให้เราฟังนะฮะว่าที่ผ่านมาที่หนูไปชอบกับทรงฤทธิ์เพราะประวัติเลยเนี่ยมันโปรไฟล์ดีมันเป็นช่างรับเหมาคุยกันไปคุยกันมาถูกคอน่าจะฝากชีวิตไว้กับมันได้สุดท้ายคุณผู้ชมครับระหว่างที่คบไปมันเสพยาบ้าและที่สำคัญก็คือ
ใช่ค่ะ
มันอ้างบอกว่ามันไปเที่ยวต่างจังหวัดใช่ไหมอยากให้หนูไปเป็นเพื่อนกลายไปว่าเมื่อไปถึงมันก็ข่มขืนหนูแล้วบังคับให้ไปที่บ้านพักนี่ฮะแสดงว่าครั้งแรกที่เจอกันเลยเนี่ยโดนข่มขืนเลยแล้วพอข่มขืนเสร็จมันก็บอกเอาอย่างนี้เดี๋ยวมันจะให้พ่อแม่มาสู่ขอแล้วก็เลยมาพบว่าหลังๆที่อยู่กันมา12 ปีมันเริ่มติดยาแล้วก็เริ่มทำร้ายจนสุดท้ายน้องหอบผ้าหอบผ่อนหนีที่น้องโดนตบเลือดกบปากคุณผู้ชมฮะน้องบอกวันนั้นมันเล่นยาบ้าไป 15-20 เม็ดวันไหนเงินมันหมดมันจะกระทืบหนูแล้วขณะที่หนูมีลูกกับมันสมัยหนูตั้งท้องมันก็ยังกระทืบหนูตั้งแต่ตอนท้องจนกระทั่งหนูคลอดลูกคนแรกออกมาผู้ชายก็ยังไม่หยุดทำร้ายหนูระหว่างที่หนูให้นมลูก2 เดือนแรกพฤติกรรมมันก็เหมือนเดิมก็ยังตบตีน้องเป็นประจำเนี่ยนะฮะจนปัจจุบันน้องลูกอายุ 11 ปีแล้วมีลูกสาวคนเล็ก 9 ปีหนูไม่ไหวแล้วที่ต้องทนชีวิตกับมันมาจึงหอบผ้าหนีมาอยู่ร้านอาหารสระบุรีมันรู้มันก็เลยขับรถกระบะตามมาแล้วมาขอยืมเงินหนูอีกหนูไม่ให้มันก็กระทืบและมันขอมีอะไรด้วย สุดท้ายมันปั้มเลย
อืม
คุณผู้ชมฮะน้องบอกว่าเหตุการณ์ที่น้องโดนตบคลิปเมื่อกี้นี้คือ 30 เมษายนนะฮะ
ใช่ค่ะ
มันขอน้อง 4,000 เมื่อน้องไม่ให้มันกระทืบลองฟังเสียงน้องเปิดใจกับเราหน่อยฮะ
แต่ก็มีคนเตือนอยู่ว่ามันเล่นยานะอะไรอย่างเงี้ยก็โดนก่อนจะได้กันก็โดนข่มขืนเหมือนกัน ก็โดนข่มขืน โดนหลอกว่าไป ให้ไปเที่ยววันเกิดเพื่อนไปด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นแค่แบบคุยยังไม่ได้ตกลงจะคบกันแค่คุยก็คือเขาก็รวบหนูเลย พอเขาข่มขืนหนูเสร็จเนี่ยเขาก็ เหมือนกับมัดน่ะมัดมือ ให้แม่มาขอเลยผูกข้อไม้ข้อมือไปอยู่กับเขาเลย อารมณ์รุนแรงเลยเป็นคนอารมณ์รุนแรงโมโหง่าย ขี้เกียจไม่ค่อย ขยันทำงานเท่าไหร่ตลอดเลย ตีตั้งแต่ลูกท้องอ่ะยันคลอด เขา ตีตบหน้าตีกระชาก
ไม่ห่วงลูกในท้อง
อะไร ไม่ แรกๆออกลูกคนมาใหม่ๆก็ยังก็มาตีช่วง2 เดือน3 เดือนก็ตีเขาตีนี่พิษยาทั้งนั้นเลย ยาเสพติด ตอนเขาสูบเนี่ยเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเขาไม่ได้สูบอ่ะนั่นแหละ เตรียมตัวโดนเลย รู้ไม่ใช่ว่าเพิ่งรู้มาตั้งแต่ต้นแล้วแต่ทนก็เพื่อลูก จนทนไม่ไหวแล้วก็ ไปมีแฟนใหม่ แล้วทีนี้มันก็ มาคลาคาซังที่ว่า มีทะเบียนสมรสขู่จะฟ้องหนูอย่างนั้นอย่างนี้ ตามมาขู่เอาเงิน ไม่ให้ก็โดนตี รอบสองก็มาเอาโทรศัพท์ไป
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปเช็คกับตำรวจให้นะฮะน้องบอกว่าน้องโดนตบจนเลือดกบปากแจ้งความไปแต่คดีไม่คืบอะไรเลยล่าสุดมันมีกลับมาตรงนี้ก่อนฮะ คุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกว่าโดนตีอยู่กันมา12
ค่ะ
ปีใช่ไหมครั้งนี้มันมีภาพนิ่งอีกตัวหนึ่ง16 พฤษภาคม
อืม ค่ะ
5 ทุ่มครึ่งไหนเอาขึ้นจอหน่อยดิ
ค่ะ พลเมืองดีอะ
คุณผู้ชมฮะภาพน้องที่อันนี้ก็หน้าปูดอีกเหมือนกันนะฮะเป็นยังไงเมเรื่องราว
คือเรื่องราวก็คือว่าวันที่ 16 พฤษภาคมเนี่ยผู้ชายเนี่ยคือทรงฤทธิ์เนี่ย
นี่
ก็มาจะทำร้ายน้องทำร้ายร่างกายน้องเหมือนเดิมปรากฏมีพลเมืองดีคนนี้ก็คือคุณก๊อฟเนี่ยค่ะได้มีการเข้ามาช่วยกลายเป็นว่าทรงฤทธิ์สามีเนี่ยไปกระทืบพลเมืองดีคือคุณก๊อฟเนี่ยจนบาดเจ็บแบบนี้เนี่ยนะคะก็เลยไปแจ้งความนั่นแหละแต่คดีไม่คืบ
ภาพนี้คือภาพของก๊อฟใช่ไหมพลเมืองดีก็โดนกระทืบอีกเหมือนกัน
คุณก๊อฟ พลเมืองดีก็โดนกระทืบใช่ค่ะ
และล่าสุดเราไปเจอพลเมืองดีใช่ไหม
เราไปเจอคุณก๊อฟค่ะคุณก๊อฟก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันที่ 16 พฤษภาคมที่เกิดเรื่องกำลังนั่งทานข้าวอยู่ที่โต๊ะร้านตายายซึ่งอยู่ติดกับร้าน
โอ้ย
ของผู้เสียหายคือน้องสอนสวรรค์สักพักหันไปเนี่ยเห็นทรงฤทธิ์เนี่ยอดีตสามีเนี่ยจอดรถกระบะแล้วลงมาด่ากระชากตัวทางด้านของน้องสอนสวรรค์จะทำร้ายคุณก๊อฟด้วยความเป็นพลเมืองดีเข้าไปช่วยเหลือเขาทันทีหวังว่าจะไปพูดให้อดีตสามีเนี่ยใจเย็นแต่ปรากฏว่าฝ่ายชายไม่ฟังอะไรเลยกระโจนมาทำร้ายเขาทันทีเลยค่ะ
อ่ะ
แล้วอ๋อผมนั่งอยู่ที่ร้านยายครับแล้วน้องผู้หญิงเขาวิ่งร้องไห้ออกไปแบบ ช่วยหน่อยหน่อยพี่อะไรประมาณเนี้ย เพราะแฟนเก่ามานั่งดูดยาอยู่ในบ้าน มาเล่นยามาอะไรผมก็เลยแบบ เดินมาแบบ เหมือนจะมาดูมาอะไรแหละครับ ก็มีเรื่องมีปากเสียงกันมั้งวันนั้นอ่ะถ้าจำไม่ผิดว่าผมก็นั่งดื่มมันอยู่ ก็เดินมาแล้วก็มีเรื่องกันเลย ก็ยังไม่ทันได้พูดได้ถามอะไรกันเลยมั้งครับตอนนั้นอ่ะ ก็คือผมก็ดื่มด้วยเลย ไม่ก็มีพวกญาติๆผมที่แบบ
คุณผู้ชมครับแล้วปรากฏว่าหลังจากที่เกิดเรื่องเนี่ยฮะที่มันกระทืบเมียท้องแล้วก็กระทืบลูกค้าของเมียเนี่ยนะฮะแม่ยายก็โดนกระทืบเหมือนกันนะฮะชื่อว่าแม่แต๋วปรากฏว่าเราไปเจอแม่แต๋วแม่แต๋วบอกไอ้เขยคนนี้คุณผู้ชมฮะก็คือในทรงฤทธิ์มันก็กระทืบแม่ยายด้วยเหมือนกันไหนเปิดภาพทรงฤทธิ์ขึ้นมาคู่ขนานเลยนะฮะประเด็นก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดพอเห็นว่ามันกระทืบลูกสาวฉันเลยเข้าไปกอดลูกสาวปรากฏฉันก็โดนกระทืบเพราะมันเมายาบ้ามันขู่ไว้ว่ามันจะฆ่ายกครัวทั้งหมดทุกวันนี้เลยต้องมาร้องช่อง8เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตามต่อให้นะฮะนี่แนนเขียนมาไหมว่าโรงพักไหนเนี่ย
อืม อืม ค่ะ ยังไม่ได้มีข้อมูลว่าโรงพักไหนค่ะ
นี่ฮะ สระบุรีใช่ไหม
ค่ะ
นี่ ดูความโหดนะฮะของไอ้นี่
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตามต่อและต้องตามให้เจอด้วย
ค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นที่สระบุรี